ยิ้วในมุมเลย ยิ้วยิ้วยิ้วแหวะแหวะว่ะ ยิ้วมันเล่นเปียโนได้ปะเนี่ยนิ้วเหมือนเล่นเปียโนเลย หน้ามันอะดูดิเขาทำวัดเก่งนะเนี่ยหน้ามันสวยมากเลย ไม่รู้จะเรียกว่าสวยได้ไหมเรียกว่าโมเดลดีดีกว่า
มันเหมือนเล่ นคีย์บอร์ดเลย
โมเดลมันดีนะ
ดูนิ้วกลางมันจะไปซักดูเลย
ไม่ใช่นิ้วกลางเลยมันมี4 นิ้ว จะเรียกนิ้วกลางได้ไงเมื่อมันไม่มีนิ้วกลาง
ไม่ดูดิมันนิ้วยาวข้างเดียว
มันมี2 นิ้วตรงกลางเลย ไม่ได้เรียกว่านิ้วกลางมันเรียกว่านิ้วยาว
นี่คือมัน
เราขอแบบดูหน้ามันหน่อยดิ โอ้เชิต
แม่บอกแล้วมันตามคุณ
ตามใครแล้วไปตามคุณ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่คุณเดินอ่ะมันในนู้นมันก็ขยับไปเลย
มันตีผมโดนมา
เห็นไหม บอกเลยเห็นไหม ที่เช้าแล้วแต่ว่ามันก็อยู่ตอนถึงตอนเช้าดูมันเนี่ยมันท่ามัน
มันตีทะลุบล็อกได้ป่ะ
ท่ามันตอกสดๆมาก
ตัวเนี้ย มันตีทะลุบ้านนะ
ดูท่ามันดิท่ามันตอกสดๆมากเลย
มันตีทะลุบล็อกได้นะแต่ว่า ไม่มันจะมันตีทะลุบล็อกนี่มัน
เราไปต่อสู้กับมันนะ
ตอนคืนนะ
ตอนเช้านี่แหละนี่เช้าเลยนะคุณบ้าไหม
เช้าเหรอ
เออ ไปไหม
รอนี่ก่อนดิเอาไป
ไปไหนอย่าเปิดนะ ดูมันดิ
แล้วไม่ได้ปรับเวอร์ชันล่าสุด
ตูดโอ้ยมันเชี่ยว
แย่มากเลย
มันตูดดำติ๊กตี
อ๋อมันคราฟดาบก็ได้
เฮ้ย ตอนที่มันว่ายน้ำมันน่ากลัวมาก
คุณไม่เหล็กไหม
ไม่แหลกไม่แหลก
มีเหล็กไหมไม่ใช่บอกว่ามันเหล็กไม่เหล็ก
ไม่แหลก
มีก้อน
ไปไหน
พี่ โอ้โหบล็อกพัง
แล้วเราจะไป
บันไซ บันไซ บันไซ
แล้วเราไม่มีเตียงเลย ไหนคุณดูท่าทางมันดิถ้าผมลงไปคุณจะวาร์ปลงมาไม่ได้
ผมก็เคยเห็นเหตุการณ์นี้ไหมแล้วไม่ใช่หรือไง
หรือว่าให้ผมไปเป็นเพื่อน
คือไปตีมันซะ
ให้ผมไปเป็นเพื่อนเหรอ
ไม่คุณก็ฆ่ามันสิ พร้อมแล้วเนี่ย
ก็ได้
ไม่ดี
มาดิมิกิโมสกิบิดีแกอยู่นะ
ไม่นี่
อ๋อพอจีบุก
ไม่นี่ไม่นี่
แล้วมันหายไปเลย
อยู่ในน้ำ
มากเลยไหน
มาดิ กินมีฮามี
ว่ายน้ำแข่งกันเลย
ว้ายมานี่
ผมจะว่ายน้ำแข่งกับมัน
เฮ้ยมันสวนผมไม่อยู่เลย พี่บล็อกมันอยู่ไหนวะ พี่บล็อก สวนกันสวนทาง
คุณถ้าเราคาบเรือมาต่อ
อยากรู้ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำเอ้ยผมจะล่อลงน้ำ
ผมอยากลองไปคาบเรือจัง
มาสิ ไอ้มิกกี้โม มิกกี้โมอยู่ไหน มิกกี้เมา
อยู่ในน้ำผมล่อไปไกลมาก เดี๋ยวคุณมาเดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมไปคาบเรือนะเราวิ่งจุกเลย
เออไม่คุณขับเรือคุณขับเรือ
ลูกปูบันไดมันหักปะนี่ต่อ
มันพังมันไรอ่ะ
ยาว มันมา
ผมลงน้ำนะ
คุณล่อให้ผมนะ มิกกี้เมาส์นี่ ตบหัวแตก
ผมดูให้ลาดลาว
มันเรือ
เดี๋ยวดูลาดลาวให้ มันอยู่ในน้ำมันกำลังกรีดร้อง
พูดทำเสียงเลยทำไม คนคันหรือคนเดียว คันเดียวนะ
ผมว่ามันอัดในรูนี้ได้นะแต่ว่า
มา
โหมันสยองอ่ะดูอ่ะ
เฮ้ยลง ลงสิลง มันไม่ลงหรือเปล่า
วางยัง
คุณมา
มันยังอยู่ไหม
ลงมา
ยังอยู่ปะ
คุณมา มันอยู่ใต้น้ำ
ไปดิ
ไป
เอ้าหายไปแล้วอ่ะ
เออคุณไม่
ไม่เห็นแล้วอ่ะ มัน
ไปอยู่กับบาดาลแล้ว
ไม่เกิดแล้วเปล่า
เราต้องรอตอนคืนแล้ว
รอกลางคืนเหรอ
เพราะนั้นเราไปทำภารกิจของเราดีกว่าไปหาแกะกันไป
เดี๋ยวไปหาแกะก่อนไปหาแกะก่อนพอมันมาแล้วเราก็ใส่ตีนหมาวิ่งเลย
เดี๋ยวผม
เอาไหม
แน่มาเดี๋ยวเรามาขึ้นเรือตอนคืน
เออ ได้ ไปหาแกะผมดิ
เฮ้ยมิกกี้เมาส์ขึ้นเรือปะ
เออว่ะเอามันขึ้นเรือได้ดีเลยนะไม่เอา
เออ ตุยตูดแน่
ABC ว่ะ
ข้างหน้าเรื่องมันสวยใช่ไหม
โอ้
เฮ้ยมันแหลงเลยไฮ
มันแหลงเลยคุณ อุ้ยตาแมงมุมมันขายแพงงั้นน่ะ
ทำไม
ไม่ดิมันขายมันรับซื้อแมวตาแมงมุมอ่ะ
โอ้ เฮ้ยมีคาบิบาร่าด้วยเหรออ๋อไม่ใช่
กาบิบาร่าคน
<laughs> ผมเห็นจิ้งจอกผมเห็นจิ้งจกตอนนอนเป็นคาปิบาร่า
มีด้วยเหรอ ไม่ครับมีกาบิบาร่าด้วยว่ะทุกคน
นี่อย่าบูลลี่
เนี่ยกาบิบาร่าคุณหมายถึงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าตอนมืดนะมันโผล่มาเลยผมกรี๊ดแน่